อ่ะมอบรางวัลนะครับ วิ่ง 50 เมตรอนุบาลหญิง นะครับ นะครับ มอบรางวัลนะครับ
ยิ้มนะคะ ท่านรองคะหันมา
ต่อไปเป็นวิ่ง 50 เมตรชาย นะครับ
ถ่ายรูปด้วยนะครับ
ที่ 1 คือโรงเรียนบ้านสีชมพู ที่ 2 โรงเรียนบ้านคำไผ่และที่ 3 โรงเรียนบ้านโนนประเสริฐ
เจมส์เตรียมตัวนะ
เตรียมตัวไว้เลยนะครับ ประเภทต่อไป
เดี๋ยวขอถ่ายร่วมหน่อยครับถ่ายรูปร่วมหน่อยครับผม
เอาคุณครูด้วยไหม
หนึ่งสอง สามโอเคครับผม
เจมส์ลุก
อ่ะอนุบาลหญิงเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปอนุบาล 50 เมตรชายนะครับ
ครับเอาเสื้อ
ครับประเภทต่อไปวิ่ง 50 เมตรชายอนุบาล นะครับ ครับเรียนท่านรองนายกอยู่ก่อนนะครับ
บางใครก็ดูนะครับ
ครับ
วิ่งสีชมพู
รายการต่อไปนะครับ วิ่งผลัด4คูณ50 เมตรชาย ที่ 1 นะครับ โรงเรียนบ้านคำไผ่ ที่ 2 โรงเรียนบ้านสีชมพู และที่ 3 โรงเรียนบ้านโนนประเสริฐครับ
ถ่ายรูปรวมหน่อยครับ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวจะถ่ายรูปรวมครับผม
4คูณ50 เมตรนะครับต่อไป
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
โอ้ยธงบังหัวน้องลูก โอเคค่ะ อีกยืด
ที่ 1คำไผ่ที่ 2 สีชมพูที่ 3โนนประเสริฐ
เจมส์ถอยลงมาลูกถอยลงมา ใช่ถอยลงมาถอยลงมาคุณจะถ่าย ยิ้ม เออ อันทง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 
รายการต่อไปนะครับ วิ่งผลัด4คูณ50 เมตรหญิงนะครับ ลำดับที่ 1 นะครับ ได้แก่โรงเรียนบ้านโคกกลาง
ขอถ่ายร่วมหน่อยครับ
ลำดับที่ 2 โรงเรียนบ้านแสงอรุณ และลำดับที่ 3 นะครับ ได้แก่โรงเรียนบ้านสีชมพู ขอเสียงปรบมือด้วยครับ เรามี
4คูณ 50 เมตรหญิง
prop สวยๆให้ถ่ายรูปด้วยนะครับเรียนเชิญคณะครูนะครับนักกีฬา รายการต่อไปก็จะเป็นการมอบ เหรียญรางวัลของกรีฑาต่อเลยนะครับกรีฑาระดับชั้นประถมนะครับต่อเลย
ขอรวมครับขอรวมครับ
ถ่ายภาพรวมเลยครับ
เดี๋ยว
เอาแหละเราอะ
ไม่ได้
อันนี้มี ฟุตบอลอนุบาลไหมต่อไหม หรือว่า
ได้แก่โรงเรียน
สักเยอะอนุบาลนะครับผู้ชาย
บ้านแสงอรุณครับ
หนึ่งแสนรุ่นนะเดี๋ยวเราไปดู
ลำดับที่2นะครับรองชนะเลิศได้แก่โรงเรียนบ้านคำไผ่
เรื่องของเรื่องคำไผ่
และลำดับที่3นะครับได้แก่โรงเรียนบ้านโคกกลางครับ รางวัลที่ 3 นะครับ
สักเยอะรวมอนุบาล
จะเป็นโรงเรียนบ้านโคกกลางและโรงเรียนบ้านโนนประเสริฐนะครับ รับที่3ร่วมกันนะครับ โนนประเสริฐเข้ามาที่3เลยครับ ยืนคู่กัน2คนกับโคกกลางเลยครับ
ขอบคุณครับ
ที่สามเป็นกิติบัตรนะครับมือสองเป็นอ้วน
อย่าบังหน้าตัวเอง โอเค เจมส์ถอยมาเจมส์ถอยมาเดี๋ยวนี้ ถอยมา ยิ้มค่ะยิ้มยิ้ม
ถ่ายรูปยิ้มสวยๆหล่อๆ
เสร็จแล้วนะครับสำหรับชักเยอะนะครับเดี๋ยวดูรายการต่อไปว่าใครได้อะไรบ้างนะครับฟุตบอลนะครับจุดโทษระดับอนุบาลนะครับรวมนะครับทั้งหญิงทั้งชายรวมกันนะครับ
รางวัลชนะเลิศ ได้แก่โรงเรียนบ้านโนนประเสริฐครับ
เรามีคลิปให้ดูอยู่เล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
รางวัลรองชนะเลิศได้แก่โรงเรียนบ้านโคกกลาง และรางวัลที่3นะครับได้แก่โรงเรียนบ้านแสงอรุณและโรงเรียน บ้านหนองแวงนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อย่าบังหน้าตัวเอง ไม่อย่าบังหน้าตัวเอง
ยิ้มสวยๆหล่อๆนะครับยิ้มหล่อๆมองกล้องด้วย
ยังยืน ก่อนยืนก่อนครับยืนก่อนครับ ถือตรงนี้ โอเค ยิ้มลาลายิ้มลาลา โอเค ยังอย่าเพิ่งลง
ต่อไปจะเป็นการมอบเหรียญรางวัลกรีฑาประถมนะครับแต่โรงเรียนให้ส่งตัวแทนมารอรับเลยนะครับ
ทักอย่าเพิ่งขึ้นมา ยืนตรง
ไอ้ถ่ายร่วมนะครับคุณครูถ่ายร่วมนะครับ คุณครูถ่ายร่วมกันครับ
พิทักษ์วางตรงนี้ครับพักครับวางตรงนี้ ยิ้ม
มองกล้องครับหนึ่งสองสาม
ยูวิน เก่งวัด
โอเคครับ
รางวัลชนะเลิศได้แก่โรงเรียนบ้านโนนประเสริฐครับ
100 เมตรชายนะครับ ที่หนึ่งนนท์ประเสริฐนะครับ100 เมตรชายนะครับชายที่เร็วที่สุดในกลุ่มสีชมพู
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่โรงเรียนบ้านโคกกลาง
ที่สองโคกลาง
และรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่โรงเรียนบ้านนาขามครับ
นาคาอันดับสามนะครับ100 เมตรชายนะครับ กล้องครับ
หนึ่งสองสาม
โอเคครับผม ลูกมาเลย
รายการต่อไปนะครับวิ่ง100 เมตรหญิงนะครับ รางวัลชนะเลิศได้แก่โรงเรียนบ้านคำไผ่ครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่โรงเรียนบ้านนาขาม และรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่โรงเรียนบ้านแสงอรุณครับ
ที่หนึ่งคำไผ่นะครับที่สอง
รายการต่อไปเตรียมตัวเลยนะครับวิ่ง200
ที่สามแสงอรุณ
เมตรชาย
มาแล้วครับโอเคครับ มองกล้องครับ
ถ่ายภาพยิ้มสวย
มองกล้องครับหนึ่งสองสามครับ
ต่อไปจะเป็น
ประเภทต่อไปนะครับวิ่ง200 เมตรชาย
200 เมตรชาย
ชนะเลิศคือโคกกลางนะครับ
กลาง
ที่2นาขามที่3คำไผ่
สามคำไผ่นะครับ
รายการต่อไปนะครับวิ่ง200 เมตรหญิงเตรียมตัวเลยนะครับ รางวัลชนะเลิศคือคำไผ่นะครับที่2โคกกลางที่3 สีชมพู
มองกล้องครับ1 2 3 1 2โอเคครับผม
เชิญเลยครับวิ่ง200 เมตรหญิงที่1 คำไผ่ที่2โคกกลางที่3สีชมพู
200เมตรหญิงนะครับ มีสีชมพูแล้วนะครับ200ในพริกนะครับ ในพันคนไทยครับรับ2รายการเลยนะครับ เก่งมากครับเรายืมตัวด้วยนะครับ มีโอกาสก็ได้ไป คัดโซนนะครับก็ได้ยืมตัวไปนะครับ ถ้าเขาไม่ติดภารกิจอะไรนะครับ
รายการต่อไปนะครับวิ่ง 400 เมตรชาย
เดี๋ยวพลิกเข้าไปดิ
ที่1นะครับโคกกลาง ที่2นวลประเสริฐและที่3นาขามครับ
เกียรติบัตรขึ้นก่อนครับเกียรติบัตรขึ้นก่อน
เกียรติบัตรคืนก่อนนะ เดี๋ยวฉบับจริงนะครับจะส่งเป็นไฟล์นะครับให้ทุกโรงเรียนเลยที่ได้รับรางวัลนะครับ รายการสุดท้ายนะครับวิ่ง 400 เมตรหญิงนะครับ รางวัลชนะเลิศนะครับได้แก่โรงเรียนบ้านสีชมพู รางวัล
ลงมาลูกลงเลย
เอาเกียรติบัตรไปคืนครูก่อนครับ
ยังไม่สุดท้ายนะครับขออภัยนะครับวิ่ง 400 เมตรหญิง
ไม่รู้
ที่1สีชมพูที่2 คำไผ่
มาแล้วนะครับสีชมพู
ที่ 3นาขามนะครับ
มิวสิกนะครับเรา
รายการต่อไปเตรียมตัวเลยนะครับวิ่งผลัด4คูณ100 เมตรชาย ที่1สีชมพู ที่2นาขามและที่3โคกกลางครับ
มองกล้องครับ1 2
1 2 3
โอเค
ครับ
ไปโอมเอาอมขึ้นไปโอมขึ้นไปเรื่องที่หนึ่งโอม ขึ้นไปโอมขึ้นไป
อันนี้เป็นรายการ4คูณ100 เมตรนะครับ ประเภทชาย เป็นตัวแทนของแต่ละโรงเรียนนะครับที่1ได้แก่โรงเรียนบ้านสีชมพู ที่2โรงเรียนบ้านนาขามและที่3โรงเรียนบ้านโคกกลางครับ รายการต่อไปเตรียมตัวเลยนะครับ วิ่งผลัด4คูณ100 เมตรหญิง ลำดับที่1นะครับ โรงเรียนบ้านสีชมพู
มองกล้องครับ ซิกซิกถอยซิก
ที่2โรงเรียนบ้านนาขาม และที่3โรงเรียนบ้านคำไผ่ครับ
เพชรใส่ทองเข้าอีกทองเข้า
4คูณ100 เมตรหญิงขึ้นเลยครับ ที่1สีชมพูที่2นาขามและที่3คำไผ่
เดี๋ยวเอาไปไว้ก่อนจะค่อยเอาที่เดี๋ยวพวกเราชิมเดี๋ยวที่
กล้าขึ้นเลยถอดรองเท้าด้วยถอดรองเท้าด้วย หนูลงมานั่งข้างล่างได้ไหม
ซิกลงมาครับ
เข้าเฟรม ครับมองกล้องครับหนึ่งสองสาม ครับ
โอเค
ครับขอขอบคุณท่านกรกฎวงสุวรรณนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคำไผ่ที่ให้เกียรติมามอบรางวัลให้กับนักกรีฑานักกีฬาในครั้งนี้นะครับ
นะครับ มอบรางวัลกีฬาก็เสร็จแล้วรอตอนเย็นนะครับเป็น
ก็เสร็จสิ้นนะครับพิธีการ มอบรางวัลกรีฑานะครับ
รางวัลใหญ่นะครับค่อยดูนะครับเขายังไม่ชิงนะครับ เดี๋ยวก็ดู
ใน
ในคลิปต่อไปด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าแล้วก็จะเป็นกีฬาแล้วก็อื่นด้วยนะครับ
รายการต่อไปนะครับก็ ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับร่วม รับ ชมการแข่งขันกีฬาในคู่ชิงชนะเลิศนะครับ
โอเคครับ